มาดูในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์กันบ้างนะครับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ร่วมกับห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ครับมีการฝึกอบรมและซ้อมแผนเผชิญเหตุกราดยิงนะฮะพร้อมรับมือเหตุสาธารณภัยในอนาคตครับ ไปกันที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์ครับมีการจัดฝึกอบรมและซ้อมแผนเผชิญเหตุกราดยิงร่วมกับสถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ครับโดยมีนายวิสิทธิ์อริยะผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าเซ็นทรัลนครสวรรค์พันตำรวจตรีวิสิทธิ์ทรัพย์พ่วงสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์และบุคลากรร่วมการฝึกอบรมจำนวนกว่า300คนซึ่งรับฟังการบรรยายความเป็นมาของเหตุการณ์กราดยิงเรียนรู้วิธีคิดของคนร้ายความสำคัญของการฝึกอบรมที่ทุกคนจะต้องสามารถปฐมพยาบาลและดูแลตัวเองได้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงที่เกิดเหตุเพื่อความปลอดภัยในการเผชิญเหตุจะใช้หลักการหนีซ่อนสู้การหนีเราต้องสังเกตทางเข้าออกว่ามีกี่ทิศทางมีทางไหนสามารถเชื่อมต่อกับระบบขนส่งมวลชนได้หลีกเลี่ยงการหนีไปในทางตันกำแพงหรือเส้นทางที่ไม่สามารถไปต่อได้และที่สำคัญครับทิศทางการหนีจะต้องตรงข้ามกับเสียงปืนส่วนกรณีที่ไม่ได้ยินเสียงปืนให้ไปทิศทางเดียวกับการวิ่งของกลุ่มคนการจดจำรูปพรรณสันฐานคนร้ายเพศความสูงสีผิวการแต่งกายลักษณะอาวุธปืนที่ใช้การซ่อนเมื่อไม่สามารถหนีหรือหนีไม่ทันและไม่แน่ใจว่าคนร้ายจะอยู่จุดไหนจะต้องซ่อนตัวทันทีโดยเลือกห้องที่มีความแข็งแรงนะครับ
และก็เข้าไปนะคะ ปิดประตูล็อกแล้วก็หาสิ่งของมาค้ำยัน เพื่อไม่ให้สามารถดันออกมาจากด้านนอกได้ พร้อมแจ้งตำแหน่งตัวเองให้กับผู้ใกล้ชิดที่สำคัญเลยนะคะ ต้องห้ามแจ้งตำแหน่งของตนเองลงบนโซเชียล เพราะว่าคนร้ายอาจจะเข้าถึงข้อมูลได้ค่ะ และต้องปิดเสียงโทรศัพท์ ปิดสั่นลดเสียงด้วยนะคะสำหรับสิ่งสุดท้ายหนีไปแล้วซ่อนไปแล้วสุดท้ายนั่นคือการสู้ค่ะ การสู้เมื่อไม่สามารถหนีไปที่อื่นได้แล้วนะคะ คนร้ายบุกเข้ามาในที่ซ่อนทุกคนจะต้องร่วมใจกัน สู้ไม่เฉพาะสู้คนใดคนหนึ่ง แต่ต้องสู้กันทุกคน โดยมีข้อระวังการสู้เป็นกรณีที่คนร้ายบุกเข้ามาในที่ซ่อน ไม่ใช่ว่าออกไปสู้กับคนร้ายข้างนอกนะคะ กรณีคนร้ายเนี่ยยังไม่พบเรา โดยสู้จากสิ่งที่เราสามารถใช้ได้นะคะ สิ่งรอบกายไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิง น้ำยาล้างห้องน้ำโต๊ะเก้าอี้ปากกา แม้จะใช้มือเปล่าก็สามารถสู้ได้ ทั้งนี้เพื่อสร้างความเข้าใจและก่อให้เกิดทักษะในการปฏิบัติการแผนเผชิญเหตุร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้ประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดใกล้เคียง มีความมั่นใจอุ่นใจว่าทุกหน่วยงานในพื้นที่จะให้การดูแลและช่วยเหลือประชาชนเป็นอย่างดีค่ะ